ครับผมสวัสดีครับผมอืม พ้อกันอีกแล้วเนาะครับกับช่องคนมัญจาครับผมอืมอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้คนมัญจานะครับผมซอยคนมัญจานะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้คนมัญจาเนี่ยนะครับเด้อเพราะเป็นกำลังใจให้คนมัญจาครับผมดูนี่ผมมาอยู่ในหมอชิตสองครับผมอืมผมได้ยินว่าเออผู้โดยสาร บ่หลายครับอยู่ในหมอชิตสองดูนี่ครับเพราะว่าก็คือเห็นเนาะครับเนาะเป็นโรคเป็นภัยครับผมผมก็เลยว่าเวลาในหมอชิตบ่มีผู้โดยสารหรือไทบ้านเฮาบ่หลายจังซี่ว่า ความเปลี่ยนแปลงสิเป็นจังไดครับผมอยากให้ เวลาเอ่อผู้โดยสารหรือไทบ้านเฮาเอ่อบ่ไปใส่มาใส่นี่ในหมอชิตสิเงียบบ่ครับผมปกตินี่ เห็นแต่ จังใดก็อยู่คือเก่านะครับอยู่ในหมอชิตอ่ะจักคนหน่อยคนหลายก็สิมีมีผู้โดยสารหน่อยมีผู้โดยสารหลายก็ สิคือเก่ากับอยู่บ้านเฮาบ่ครับผมสิคล้ายๆว่าเออคนสิหลายคนสิออกไปใส่มาใส่บ่ครับผมผมหมายความจังซั่นเด้อครับเด้อมาครับมาติดตามผมมาเลยครับผมมาเบิ่งเลยครับอืมว่าในหมอชิตนี่ ขันบ่มีผู้โดยสารหลายรถสิหลายคือเก่าบ่หรือ ผู้โดยสารสิหลายคือเก่าบ่จังซี่นะครับความหมายผมเด้อครับเด้อมาครับมาผมมาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ทุกๆคนเบิ่งครับว่าในหมอชิตนี่เอ่อเห็นนี่สิมีผู้โดยสารหลายบ่ จังซี่ครับผมมาครับมา อย่าลืมเด้อครับเด้อบัดใดลืมบอกครับผมกดติดตามคนมัญจาไว้เลยครับผม ครับผมมาครับมาตามผมมาครับผม นี่แหละครับผมผมใส่ใส่แม็กสองสั้นเด้อครับกันเข้ามาในนี่ครับ อ่าพุท <coughs> พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนก็ ห่วงสุขภาพเจ้าของเนี่ยเด้อครับเด้อออกไปใส่มาใส่ใส่แม็กครับอ่าใส่แม็กใส่เจลล้างมือเด้อครับเด้อมาเข้ามาผมจะถ่ายอยู่ในหมอชิต ให้เบิ่งครับอันนี้ภายในหมอชิตอาคารสี่คือเก่าแหละเด้อครับเด้อเออ มาเข้ามาตามผมมาแล้วครับ ครับเงียบเหงายังสี่ละครับผมอืม นี่แหละครับ เงียบครับผม ผู้โดยสารกับว่าท่านมีดอกครับผมเบิ่งเอารถครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ จะมีโรคโควิดมาเนี่ย อืมผู้โดยสารกับบ่มีครับผมอืม นี่ครับ ผมถามเพิ่นว่าเป็นจังซี่ซุมื้อติ ครับเป็นจังซี่ซุมื้อละครับเพิ่นว่า ผู้โดยสารว่าท่านมีครับ เพิ่นก็จักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะ อืม นี่แหละครับ รถแต่ละสาย นี่แหละครับผมมีแต่ช่องจอดครับผม อ่า รถมีทุกสายนะครับแต่ว่าเอ่อเพิ่นลดคิวลงครับผมอ่า เอฟ ซี ครับ <laughs> จะไปใส่มาใส่ไปได้ครับผมแต่ว่าเพิ่นให้ลดคิวลง พอผู้โดยสารก็ คือว่าแหละเนาะครับเนาะอ่าผู้โดยสารก็ บ่มีครับเพิ่นก็เลยลดคิวลงครับผม ครับผม คนลดคิวลง อืม นี่แหละครับ ผู้โดยสารบ่มีเพิ่นก็แล่นบ่ได้คือกันครับอืม เฒ่าแก่รถก็โอ้ยแบก แบกภาระหลายนะครับเด้อบ่แม่นธรรมดาครับเบิ่งรถครับเป็นขนาดช่องจอดนะครับปกตินี่หลายครับผมอืมขันบ่มีโรคมีภัยสิหลายครับผมอ่านี่ในหมอชิตสองนะครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นก็มาจอด อืม เพิ่นมาจอดขาคิวนี่แหละครับพอมีผู้โดยสารครับผม ครับภาพเป็นยังไงเนาะครับ เอฟ ซี ครับเออจังใดก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ผมในเด้อครับเด้อว่าภาพผมเต้นบ่แต่ว่าผมถ่ายอยู่นี่มันบ่เต้นดอกครับผมอ่า ถ่ายอยู่นี่บ่เต้นครับ นอกจากสิออกเป็นคลิปไป เอฟ ซี เบิ่งจังซี่ครับ ภาพจังสิเต้นครับผม นี่แหละครับ นี่แหละครับผม เอฟ ซี แต่ละคน ห่วงสุขภาพเจ้าของนี่เด้อครับเด้อ ออกไปใส่มาใส่ก็ใส่แมสครับผมอืม ซอยกันครับซอยกันครับผมอืมโรคไข้ไข้เจ็บแห่งหลายครับ อืม ซอยกันเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังผมนี่ครับ รถจอดนะครับรถของเก่าๆจอดครับมันสะท้อนแสงครับผม อืมตะเกีย ย่ามนี่รถที่บ่จะจอดหลายดอกครับคันบ่มีโรคมีภัย ย้อนมีโรคมีภัยล่ะครับรถ มาจอดหลายครับผมเพราะว่าบ่ได้แลนเนาะครับเนาะอันนี้เป็นอู่ของรถเก่าๆครับผม อืม อู่ของรถเก่าๆเด้อครับเด้อ ครับ สู่ไปซอยกันครับสู่ไปน้ำกันครับผมอืมคนมัญจากะ คนมัญจากะ เอากำลังใจซอย เอฟ ซี ซอยคนไทยทุกๆคนเนาะครับเนาะเพื่อสิได้ ให้โรคให้ภัยหนีจากประเทศเฮาให้ได้ครับผมบ่แม่นเป็นแต่ประเทศเฮาประเทศเดียวดอกครับผมเป็นไปทั่วโลกเด้อครับเด้อเลี้ยงโรคเลี้ยงภัยนี่ครับผมอันนี้ผม มาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งครับอันที่ว่าในหมอชิต ในหมอชิตที่มีผู้โดยสารหลายบ่นี่แหละครับเบิ่งเอาแล้วครับผมผมมาถ่ายให้แล้วโอ้ยมันสะท้อนแสงครับผมอ่า คอมเมนต์มาบอกผมก็ได้เด้อครับเด้อว่าเออภาพดีภาพบ่ดีครับผม อ่ามามาเว้ากับคนมัญจาได้ครับผมอ่า มาเบ้ามวนมวนเบ้าห้าแห่กันได้ครับผมกับคนมัญจาครับผมอืมช่วงนี้จะไปซีเรียสกับมันครับผมยังสิเกิดให้มันเกิดครับผมเออเดี๋ยวโลกเดี๋ยวไพ่กันหนีจากเขาดอกครับผมเออ ผมเป็นกำลังใจซอยคนไทยทุกคนนะครับเด้อเออ คนไทยแข็งแรงอยู่แล้วครับผมเออมีกฎมีเกณฑ์อยู่แล้วครับผมเออ นี่ครับผม จังใดเฮากับชนะโลกชนะภัยครับผมขันเฮาซอยกันออกไปใส่มาใส่จังเสีย เฮาก็ใส่แมสใส่หนักใส่หน้ากากต่ออยู่บ้านเฮาเอื้อนผ้าปิดดังปิดจมูกนะครับ ผ้าอัดดัง อยู่บ้านเฮาเอื้อนผ้าอัดดังครับผม นี่แหละครับผมสำหรับอยู่ในหมอชิตนะครับเด้อ จะมีโรคมีภัยมานี่ครับผม นี่แหละครับผม ไอ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับอืม ครับ นี่ในหมอชิตนะครับเด้อในหมอชิตสองครับผม มีหยังครับคอมเมนต์มาเว้ากับคนมัญจาได้ครับผมอืม ครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอยู่ในหมอชิตครับผม มีขายสมบัติเนาะเพราะว่าเห็นเงียบครับผมโอ้สิบ่มีคือว่าล่ะครับ บ่มีคือว่าล่ะครับผมก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ครับไปเบิ่งก่อนครับว่ามีบ่ ย่านบ่มีเพิ่นล่ะครับหลาย ร้านค้าก็ปิด เพราะมันมันเงียบ คือมันมีโรคมีภัยเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ซึ่งบ่มีผู้โดยสารมากินแน่ครับผม ก็เลยเพิ่นก็เลยปิดครับ อืม นี่นะครับเหลือร้านเดียวครับผม ที่คนมัญจามากินครับแซ่บน้ำครับร้านนี้ครับผม คนมัญจากินตลอดแหละครับอืม นี่ครับ ปกติผมขายของ ขาย ของเล่นอยู่ในหมอชิตแล้วๆใหญ่ก็มากินเที่ยงนี่แหละครับผมอืมอาศัยน้ำแม่ค้าเพิ่นนี่แหละครับผมอืม ร้านนี้แซ่บอีหลีนะครับเด้อ อ่าผมเคยเข้ามากินให้ว่าเป็นขาประจำเพิ่นเลยครับผม นี่ครับ
เก็บไป
จักบาทครับผม
สี่สิบจ้ะ
ครับเราก็ขายบ่แพงเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมมาได้เลยครับ ครับแม่ค้าเพิ่นก็ใจดีแล้วครับผมนี่เออ แม่ค้าเพิ่นใจดีครับเจ้านี่ ผม แซ่บน้ำครับเพิ่นเฮ็ดแซ่บน้ำแบบถือปากคนอีสานบ้านเฮานะครับผม เอฟ ซี ผู้ใด เข้ามาในหมอชิตมากินนี่ก็ได้เด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ในอูรถของเก่าๆครับผม อืมเพิ่นเฮ็ด ถือปาก สั่งได้ครับผม อืม เฮ็ดถือปาก ลิ้นของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะอืม ครับผม เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับผมถ่ายให้เบิ่งครับมันมันสะท้อนแสงครับผมนี่เห็นบ่ครับผมเห็นบ่ครับก๋วยเตี๋ยว ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมขอปรุงจักหน่อยก่อนครับผม นี่ครับผมมาครับมา มากินน้ำผมครับผมผมมาผู้เดียวครับผมมีผู้ใดจับขากล่องให้ครับผม มาครับมา นี่ครับผมขอกินก่อนเด้อครับเด้อ ครับมาครับมา นี่ครับผม กินนมกินเอ็ม <laughs> โทษนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเอ็มแล้วหิวนอนเด้อครับบาด <laughs> โอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วก็หิวนอนครับนะ ได้หลายอีหลีครับผมอืมขายถึกๆครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเป็นกำลังใจให้คนมัญจานะครับเด้อ อย่าลืมครับอย่าลืม ซอยคนมัญจานะครับ ซอยกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ผมเลยครับอ่าพิมพ์ไปเลยครับคนมัญจา อ่า นี่แหละครับผม กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วหิวนอนที่ละบัดเนี่ยครับคนเฮานะ <laughs> หนังท้อง ตึงหนังตาก็ย้อนคือเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ <laughs> หิวนอนซะแล้วบาดนี้ นี่แหละครับผม อืมผมเข้ามาทายอยู่ในหมอชิตให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ผม ผู้โดยสารภายในก็ บ่ค่อยสิมีดอกครับผมดูนี่ เห็นบ่ครับ รถมาจอดบ่เป็นหยังเด้อครับ ผู้โดยสารบ่มีครับก็ฮู้จักอยู่แล้วครับเป็นโรคเป็นภัยเนาะครับเนาะอ๋อ เดี๋ยวก็โรคภัยไข้เจ็บแบบนี้จากเฮาดอกครับผม เอฟ ซี ครับอดสาเอาครับผม เออ ซอย ซอยกันป้องกันกับเบิดครับผมว่าแม่น ใจสู้ๆเลยครับ ว่าแม่นเป็นแต่คนไทย ประเทศเดียวดอกครับเพิ่นเป็นทั่วโลกเด้อครับเด้อ จะไปซีเรียสกับมันครับเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาเป็นปกติครับผม หลับใจเฮาสู่ครับผมนี่แหละครับ ใจเฮาสู่เท่านั้นเด้อครับเด้อ ซอยกันป้องกันกะเบิดครับผม โรคภัยไข้เจ็บกับบ่ได้มาอยู่น้ำเฮาดอกครับผม เดี๋ยวก็ไปครับนี่แหละครับผม คนอยู่ภายในครับผม ผู้โดยสารอยู่ทั้งภายใน อาคารซีครับ นี่แหละครับผม เบิดแล้วล่ะครับ นี่แหละครับ ครับผม ผู้โดยสารบ่มีแล้วครับผม ช่วงนี้เป็นโรคเป็นภัยคือว่าแหละครับคนบ่อยากออกไปไสมาไสครับ นี่แหละครับผม ครับสละหม่องครับผม นี่ผมถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยครับ ตะละหม่องตะละหม่องมีตลอดจังสี่แหละครับผม ผม บ่แม่นเจตนาเด้อครับเด้อ เอ่อผู้โดยสารบ่มีอีหลีหรอครับบ่แม่นเจตนาว่าไปถ่ายแตะหม่อง บ่มีผู้โดยสารบ่แม่นครับผม นี่แหละครับ นี่แหละครับผม อันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเด้อนี่ครับบ่แม่นนี่ครับบ่มีอีหลีหรอครับผม อืม นี่ครับ นี่แหละครับผมภายในหมอชิตครับผม นี่แหละครับ เงียบจังสี่ครับผม ครับ เพราะว่าผู้ใดก็อยากอยู่บ้านอยู่ซองนะครับช่วงนี้เนาะครับเนาะถ้ามีโรคมีภัยมานี่ครับผม ไทบ้านเฮาก็บ่อยากออกจากกรุงเทพอืม เมื่อหยุดจังซี่ก็อยากอยู่ในห้องครับผมอยู่แต่ในห้องอืม นี่ครับผม นี่แหละครับ อืม นี่แหละครับผมเบิ่งเอาเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมือแรงเนาะครับเนาะว่าผู้โดยสารสิมีบ่ครับผม อืม นี่แหละครับ บ่มีดอกครับผม อืม ถ้าเป็นโรคเป็นภัยมานี่บ่มีครับ <laughs> พิจารณาเบิ่งเอาละเด้อครับเด้อ อ่า ผมก็อยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผมอยากให้ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งครับผมอ่า นี่แหละครับผมอ่า โปรดติดตามผมต่อไปในเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับผมอ่าผมจะเฮ็ดคลิปดีๆ ผมจะเฮ็ดคลิปดีๆให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผม ครับ นี่แหละครับ นี่ครับ ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเฮาเด้อครับเด้อ ช่องแปดแปดครับเห็นบ่ครับผมนี่ นี่มันอยู่ใกล้ช่องพวก ครับผม เห็นบ่ครับ อันนี้ไป ช่องนี้ไปทั้งคุณนะครับอุดรหนองคายครับผมนี่ครับ นี่ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฮาครับผม อืม ไปบ้านเฮาวางสีซะภาคอีสาน นี่ครับผม <laughs> เพราะท่านมีผู้โดยสารมานั่งทุกคนหรอกครับ อืม กันว่ามีโรคมีภัยเนี่ยผู้โดยสารหลายโพดครับแต่ว่าสองปีมานี่มันมีโรคมีภัยเนาะครับเนาะก็เห็นเห็นอยู่ครับ ย้อนโควิดนี่แหละครับผม เพราะว่าแต่ประเทศใดดอกครับผมอืมเป็นทั่วโลกแหละครับอืม ประเทศใดสิป้องกันดีซ้ำนั่นแหละครับแต่ว่าผมก็ว่าสู่ประเทศไทยเฮาบ่ได้ดอกครับประเภทป้องกันโรคดีครับผม ซอยกันครับผมพากันซอยกันคนละไม้คนละมือครับผม นี่ครับ เดี๋ยวโรคไข้ไข้เจ็บกันนี้จากเฮาดอกครับผมเออ อย่าไปคิดหลายครับอย่าไปซีเรียสนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับหรือคนไทยทุกคนครับ บ่กล้าโรคบ่กล้าอยู่น้ำเฮาดอกครับผมเดี๋ยวก็หนีแล้วครับต่างคน ต่างคนต่างซอยกันป้องกันครับผม ป้องกันตัวนะครับเด้อไปใส่มาใส่กะ ใส่แม็กโหลดครับใส่แม็กสองสันแห่งดีครับนี่ คือคนมัญจานี่ครับผม มัญจานี่ครับใส่แม็กสองสันครับผมนี่ นี่ครับสองสันแล้วครับเด้อนี่เห็นว่าครับสันหนึ่งสองสันครับผม นี่แหละครับบ่แม่นเด้อครับบ่เอ่อ คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้หายย่านตายบ่แม่นครับผมซอยซอยเหลือเหลือ คนไทยนำกันครับ คนเฮาบ่จักว่าเป็นโรคอิหยังนะครับก็เลยใส่สองชั้น ผู้ใดเป็นก็ เฮาไว้จากเนาะครับเนาะก็เลยใส่ไว้สองชั้นสามชั้น ใส่สองชั้นแล้วครับมันสิดีครับผมนี่ครับเห็นปะครับผม คนมัญจานี่ใส่สองชั้นแล้วครับเห็นปะครับนี่ชั้นหนึ่งสองชั้นยกข้างหลังนี่ก็ยังมีอีกแล้วครับเด้อนี่ <laughs> ป้องกันไว้ครับป้องกันไว้ อืม เฮาซอยเฮาเองครับมันดีที่สุดครับนี่ครับผม อืม เฮาซอยตัวเฮาเองมันดีที่สุดครับผม อืม เห็นบ่ครับผม มีหยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้คนมัญจาเลยครับผมเว้ากันได้เด้อครับเด้อกับคนมัญจา อืม นี่แหละครับ เสียงแท้ๆของคนมัญจาเลยล่ะครับตัวจริงเสียงจริงครับว่าเป็นหุ่นยนต์คือเพิ่นว่าเด้อครับเด้อ นี่ครับผม อืม ขันพิมพ์เข้าไป YouTube ขันพิมพ์เข้าไป คนมัญจาขันเห็น บ่มีฟันยังสี่ครับขันบ่มีฟันยังสี่คือคนมัญจาครับมาถึกช่องแล้วครับพิมพ์ถึกช่องแล้วครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมขอ เอฟ ซี ไปซ้ำนี่สักก่อนเนาะครับเนาะอย่าลืมนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้คนมัญจานะครับซอยผมนะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามครับผมกดกระดิ่งไว้เลยครับสิบ่พลาดสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาเนาะครับเนาะ <coughs> โทษนะครับเด้อสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับคนมัญจาของ YouTube นะครับเด้อ คัน เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาคันเห็น เห็นรูปของผมที่บ่มีแขวพิมพ์ถือช่องแล้วครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมขอ เอฟ ซี ไปซ้ำนี่สักก่อนครับผมอย่าลืมนะครับเด้อ ใต้ล่างคลิป อ่าอย่าลืมครับผม สิมาคุยกันได้ครับคอมเมนต์มาเล่นได้นะครับเด้อผมขึ้นให้ เอฟ ซี ทุกคนแล้วครับนี่ครับใต้ล่างคลิปครับผมอืมผมขอไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะครับเนาะผมไปแล้วครับขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ทุกๆคนครับผม ไปแล้วนะครับเด้อ